เอาย่างใส่พี่น้องย่างใส่นะ ย่างใส่กินกินเที่ยงกินบ่ายเหมือนกันพี่น้องเอ้ยโอ้ มักเหลืองหลด สูตรได้บุนี่ เอา สูตรเหลืองๆพี่น้องเอ้ย เอา สูตรแซ่บบ่ สูตรแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ กินกระเทียมกันพี่น้องเอ้ย เหลืองกำตั้มหลด เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลมาเด้อพี่น้องเลย พี่กัดแถวตลาดศิลายองล่ะ <laughs> ไปจ้าพ่อพี่น้องสู่ขู่สุคนมื้อนี้มาพอกับบ่าวบูมพาแซ่บอีกคือเก่าแล้วพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวบูมพาแซ่บสิพามากินย่างใส่เด้อพี่น้องเด้อย่างใส่บรรยากาศห่มใหม่พี่น้องลมลมเย็นๆพี่น้องต้นซ้ำสาพี่น้องครับ บรรยากาศอยู่ป่าคือเก่าแล้วพี่น้อง <laughs> นะย่างใส่อ่อนหมูพี่น้องเจ้าน้ำจิ้มแซ่บๆนี่ครับลุงบนเฮ็ดครับพี่น้อง
ออกมาแล้วบ่โอ้สวัสสวัสดีครับผม
แซ่บๆเลยเออสวัสดีมันแน่เนี่ย สวัสดีแน่สวัสดีแฟนคลับแฟนเพจเนี่ย
ย่างใส่เด้อครับพี่น้อง
เอาพี่น้องเอ้ยผู้ใดเขามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจบ่าวบูมด้วยครับพี่น้องครับ ให้มันมียอดไอ้ผู้ติดตามมันสร้างรายได้ให้เพื่อนนะครับพี่น้องครับเอา มามาแซ่บๆกันพี่น้องตำปลาพี่น้องซื้อมามันเฮ้ยอะล่ะ มาย่างใส่อยู่โดนเติบ
มาครับมามากินย่างใส่กระเบ้าบูมแซ่บนะครับเด้อ
ย่างใส่อ่อนครับพี่น้องครับมา แซ่บๆเลยเนาะ
ครับผมจัดไป
จัดเลยครับมา
จัด
มีดมา
มาพี่น้องเอ้ยมาจวดน้ำกัน
เอา จวดน้ำกันทนตัว แน่เริ่มบอกข้าวเหนียวคือเก่าเลยพี่น้องนี่ นี่ข้าวเหนียวอยู่นี่นี่เอา
เริ่มบอกแบบนี้
อ่าจำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำอันนี้เพิ่นก่อน
เขาห่อนๆจักแซ่บ
เอาต้นห่อนเนาะนะ เดี๋ยวให้เจ้าที่เจ้าทางมันก่อน กินข้าวปลาได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ๆอืม
เอาเอาห่อนเลยเนาะ
อืม
เอาจำคำใหญ่ๆเลย เอาตำหงให้เพิ่นนำ เอา โอ้ ได้เลย เอา นี่เด้อเจ้าที่เอ้ย อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้โชคให้มานเด้อ
สอนสอน เอาสอนนะเอาห้องก็ได้
ให้ดังๆปังๆคือเขาเจ้าเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยมาพี่น้องครับกินของกันคือเก่าล่ะ เขาบ่ายแล้ว บ่ายสองแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ายโมงครึ่งแล้ว แซ่บๆก็บุญพี่น้อง
อืม
น้ำจิ้มแซ่บๆเลยเดี๋ยวนี้
อืม อืม
โอ้ย
เป็นไงน้ำจิ้ม
ครับน้ำจิ้มก็ได้ อืม อืม กินได้หลายคนมันแซ่บพี่น้องเลย
โอ้ยผมกินตำกับหลายพี่น้องเลย
<laughs> อืม
ถือกินหอม
เอาซะก่อน
คืออะไร
สิบ่เบิด <laughs> ใส่โลหนึ่งบ่ ได้โลกว่า
ลูกวัว
โอ้ สามคนเอาเบิ้ง นองกันเบิ้ง ไปเที่ยวมาพี่น้องไปเที่ยวมาแวะมาหาเพิ่น ตั้งผ่านพอดี บรรยากาศมันดี ไปวัดมาพี่น้อง เอา
<laughs> กระดูกอ่อน
เอาละ
กระดูกอ่อนนะเนี่ย ไปเอาไส้หด
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เอานี่มันแล้วก่อนมันแห้งแล้วมันสิเย็นก่อน
อืม
จับ
โอ้ตัวนี้ยังมัน เอาเอาออกซะก่อน
อืมย่างหมูเลยว่ะ
ย่างไปน้ำกินไปน้ำพนองเลย จะอ่อนฮ้อน
อืม
อืมเอา
มันสิแห้งก่อน ส้มตำถึงบ่เยอะเด้อ
เอาเลยพี่น้องเด้อ ตำป่าเพิ่นว่า <laughs> นักปลาปลาเถี่ยเลยนะ โอ้บ่ถึงดอกพี่น้องเลย
อืม
เอา อืม
แซ่บอยู่บ่
ยำค่ายเครื่องแล้วพี่น้อง
ไม่ต้องพูดก็ได้ ขอเขานะ
เอาเด้อมาเด้อย่างใส่เด้อ ใส่อ่อน มันมันเลยเนาะ อืม อืม แซ่บสุดๆอยู่พี่น้องเลย บรรยากาศวันหยุด เอา เสียงนกฮ้องพี่น้องเลยบรรยากาศดีครับ <laughs>
อืม อืม ไหนก็ไม่รู้
แซ่บบ่ลุง
ครับครับ
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บละมักเอง
มาเองก็มือปานนี้ดิ
เป็นไงรสชาติแบบจืดทุกขม
ไปอยู่
มักจืดนี่นะ
อืม
บ่จืด
หืม
บ่จืด
มาเขา
อืม
กินตำนี่เลยกับพาน้องไปเรียนวัด
อืม มันใจวัดอยู่
<laughs> ลมเย็นดีเนาะฝนบ่ตกพี่น้องมื้อนี้บ่ดีเลย เมื่อก่อนน่ะมากินฝนสิตกไร อืม
โอ้ เขาท่าเขาท่า
อืม เอาท่าเลยว่ะ
เดี๋ยวไปตั้งเบ้ามุมนะ
เอาท่าบันเรือ น้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บพี่น้องเลย สูตรลับได้นี่สูตรนี้เห็นบ่
บอกไว้ว่าได้
รับหูรับตาคน
ตามสูตร สูตรไม่กำหนด
อืม
บอกไปบ่ได้เพราะว่าก็จำบ่ได้คือกัน
แมน สูตรไม่จำกัด
อืม
หอย หอยเชอรี่
อืม มีทั้งอย่างใส่ย่างลิ้นบ่
อย่างหู
ย่างหูหมูก็ย่างพี่น้องเพิ่นสุก ผมใส่ไปก่อน นี่เมนูอย่างแท้ มือเฮา ย่างคู่มือเลย <laughs> ส่วง ว่างกับย่างปลาพี่น้องเลย อืม ใจหมูพี่น้องเลย อืม จำจิ้ม อืม
ใจมีมีเขามีงาน
อืม บ่ได้ปะ
อืมหั่นอยู่
อันนั้น
กินเลย
ลิ้นกับมันหยาบมันลิ้นมันเนาะ พอดี
อืม
กินไปน้ำยางไปน้ำพี่น้องเลย หั่นไปน้ำ
อืม หั่นบ่เนี่ย
หืม
หั่นบ่เนี่ย
หั่นกะหั่นเลย
บ่กินเนาะ
หืม
บ่กินเนาะ
อืม
อืม อ้าว บ่ปวดเขียว
หืม
ไปรถ
อืม
นี่ยาว
หมู ยำหมู กินเลย
ลึดเลยเรือลึดเลย
เดี๋ยว
อืม
นี่เรียนเดี๋ยว หาพันหกเดือน ต้องกินข้าวแซ่บ
อืม
มันอ่อนบ่มันเลยเป็นแนวเนี่ย
อืมอ่อน สายอ่อน มันดิ
นี่ว่าอยู่นี่แซ่บ
โลจักบาทลุง
มันใส่สองร้อยสามสิบ
อืม ขึ้นมาอีกสิบบาทเนาะได้กินสองร้อยยี่
มันอ่อนไม่ขมเลย
อืม
ต้องแกนิดนึง
มันมันนะโอ้ยทำอย่างนี้ แกมผม อืมแซ่บ อ๋อเอาสักวัน จำอย่างว่าเบิดดอกมั้งอ่ะ เริ่มสิตึงๆแล้ว
ล้างเกลือ กับน้ำส้ม
อืม
ล้างไปก่อนก่อนต้มนะ
อืม
ต้มแล้วเขามันเขามัน ล้างอย่างนี้
อืม
จังบ่มีกิน ยิ่งแซ่บเลย
คักเลยแหละ มัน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 เลยพี่น้อง
แรกก็แช่ แช่น้ำมาแล้ว ก็น้ำส้ม
อืม
ที่ล้าง แช่ไว้
มึงไม่โอ้
อืม
เดี๋ยวเวลาก่อน
ตรงนี้ชิป
อืม
ชิป
อืม อืม กินเบิ้ลนี่ก็เก่งนะพี่น้องเลย
สามคนสองโลโอ้ยโลครึ่งโลกว่า
อืม เดี๋ยวแรงหมดแล้วนี่ กัดคือเอาเลยพี่น้องเลย เอา ลาพี่น้องมันก่อนบัดนี้
อืม
เอาทำนี้ซะก่อน
อืม
เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบูมก็จะขอจบคลิปไปเพียงนี้ก่อนนะครับพี่น้องคือ มันหลายเติบพี่น้องเอ้ย พอซะก่อนเนาะ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบ่าวบูมพาแซ่บด้วยครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ